ผมยอร์ก เป็นไกด์มาสิบกว่าปี ตอนนี้ครับมาอยู่กับตาตั้มนะครับ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ใช้ยาสีฟันอะไรคะ
อ๋อผมมางานฮิตบาร์ครับครบรอบหนึ่งปี เห็นแล้วครับขนมเบื้องลิ้นไปกัน
อร่อย
อร่อยจริงไหมครับ
ปัง
Mermaid is real จุดที่ต้องมาถ่ายรูปนะครับ Wondering like how the weather is uh, cannot predictable like this, uh, how we can do the activity today?
โอ้มีหลายอย่างที่ทำได้ที่นี่ครับ
เขาจะทะเลจะเที่ยวแบบไหนจะกินแบบไหน ไปแบบสไตล์ The Islander เพราะพวกเรามันอยู่เกาะ ผมขอไปพักก่อน ครับแล้วก็อย่าลืมครับที่นี่มีเบรคฟาสต์ฟรีด้วย The Islander
ขอพวกเรามันอยู่เกาะ